Ride and watch hentai all the time. What?
โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมเซียมไปนะครับ <laughs> ก็ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft PE เช่นเคยนะครับ ก็คือแต่ว่าวันเนี้ย มันจะพิเศษกว่าทุกครั้งเลยนะทุกคนเพราะว่าวันเนี้ยอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ยังไง เซิร์ฟเวอร์อะไรวะ <laughs> ยังอ่านไม่ออกเหมือนเดิมนะครับแต่มินิเกมนี้เยอะจริงๆนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบ ping เขียว เป็นเซิร์ฟเดียวที่ ping เขียวนะ อันนั้นมันจะ แต่ว่ามินิเกมเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะครับ เนี่ยให้กดเข็มที่ดูก็ได้ เนี่ยโอ้โหเยอะจริงๆเลย นี่เราจะเล่นอะไรดีนะวันนี้ เฮ้ยแต่ มีมินิเกมหนึ่งที่ชอบเล่นมากเลย นี่ไง มันต้องอันนี้เป็น เรามาเล่นซ่อนหากันดีกว่า <laughs> นี่ทุกคนคือวิธีการเล่นซ่อนหานี่คือ มันมากนะทุกคน แต่ว่ามันจะน่าเบื่อนิดนึง <laughs> แต่ว่าถ้าคนเป็นคนซ่อนนะ ตอนนี้ขาดอีกแค่6คนเอง เฮ้ยเริ่มแล้วว่ะเริ่มแล้วว่ะ รับถอยหลังแล้วจะเป็นอะไรดี เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอะไรนั่นเนี่ย อะไรวะแพลงเฮ้ย เป็นไม้น่าจะดีที่สุดนะ <laughs> เป็นไม้น่าจะดีที่สุดนะ คิดว่านะ เป็นอะไรก็ไม่เคยรอดเลย <laughs> โอเคเราเป็น ไม้ขาว เรียบร้อย <laughs> เหลี่ยมซิก <laughs> ใครรู้จักคำว่าเหลี่ยมซิกนี่คือเรารู้ช่องเดียวกันนะ แล้วเลเวล10นี่มาจากไหนวะเนี่ย เรียบร้อย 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 มันอยู่ไกลๆนี่เอง นี่เร็วเพื่อน เฮ้ย มึงจะสู้ hunter ได้เหรอ <laughs> นี่ไง นักล่าเออสู้นักล่าได้เหรอ รีบไปหาที่ซ่อนเร็ว ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะ โอ้ย มันตายอีกแล้วเหรอเอามาอีกแล้วเหรอ ไม่น่ารอเลย <laughs> ไม่น่ารอนะเรา ไปที่กันนะเพื่อน <laughs> อย่ามาใกล้ ตอนนี้คือคนที่เป็นบล็อกนี่คือ9คนนะ ส่วนคนที่เป็นผู้หา6คนนะ อย่ามาทางนี้นะ <laughs> ไม่เจอหรอกนะ ขอแค่อย่ามาทางนี้ก็พอแล้ว ติด1ใน3ก็โอ้โหแบบอันดับติดอันดับ1ใน3ก็พอใจแล้ว อย่ามาอย่าโอเค มันทำวนจะรู้สึกว่ามันจะวนเวียนแถวนี้ดีเหลือเกิน เอาเพื่อน โอเคล่อนไปทางนั้นนะเพื่อน <laughs> รู้สึกไม่ดี โอ้โหมัน7เท่ากันแล้วอะ ถ้าเหลือเราแค่คนเดียวอะโอ้โห เราคงเล่นยากมากเอาเพื่อนแตกต่อหน้าแหละ อย่ามาทางนี้นะ ใช่อย่ามา โอเค เฮ้ยมันไม่มาก็ดีนะ รู้สึกว่าฆาตกรเต็มเลย มันน่าจะแบบตีผิดแล้วเลือดลดนะเงี้ยแบบ จะได้เพิ่มความยากของคนหา ไปเลยอ่ะ คนซ่อนอย่างเราก็ชิวๆอ่ะ อะไรเนี่ย อ๋อมันอยู่ชั้น2ห่างไกล <laughs> ไวรัสเหรอ อย่ามาทางนี้นะ รู้หรือเปล่า ไม่เคยเล่นนะสิ ไม่เคยเล่นนะสิ อ๋อ บุรุษไร้ดาบเหรอ เวลา5คนเอง4แล้ว เอา3คนแล้ว รวดเร็วทันใจ <laughs> เหลือกันแค่นี้เองเหรอ อย่ามาทางนี้สิ โอเค โอ้โหเต็มเลย <laughs> โอ้คิดยังไงกับการที่แบบ มันทั้งหมดคือ3-4ตัวที่คือมารุมเราตัวเดียว อย่ามาทางนี้นะ นะ โอ้โอ้โหเว้ย ไม่น่าเลย หาเจอทำไมเนี่ยโอ้โห มันน่าจะฟันพวกเดียวกันได้เนอะโอ้โห โหตรงนี้คือเหลี่ยมแบบเหลี่ยมมากๆอ่ะโอ้โห แต่ว่ามันเคยเล่นนะเนี่ย เสียดายว่ะ ทุกคนเสียดายมากๆ อ๋อนี่คือมันจะบอกด้วยว่าเหลือบล็อกอะไรบ้าง บล็อกสีขาวงั้นเหรอ ตีเลย ห้องไหนมีบล็อกสีขาวตีหมด อยู่ไหนวะโอ้โห game over Game over ฝั่งคนอันนี้น่าจะ win โอ้ไม่มีชื่อเราเลย โอเคมาแล้ว เราจะเลิกเล่นอะไรดี Crafting Table โอเคเป็นโต๊ะคราฟก็ได้ มาแล้ว น่าจะ ทางไหนดี ยิ่งสูงยิ่งหนาวสินะ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ห้องนี้ไม่ควรมีโต๊ะคราฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่ไง นี่ไง เนียนเนียน โอ้โห รถอย่างรวดเร็ว คนซ้อนเนี่ยรถอย่างรวดเร็วมันซ่อนกันยังไงวะเนี่ย เราไว้โดน ตาสองนี่ที่คิดเราอาจจะได้ <laughs> ตัดออกไปเยอะเหมือนกันนะ มันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อย โอ้โหเต็มเลยโอ้โหข้างล่าง อย่ามาทางนี้นะ เฮ้ย เครื่องสั่น อย่ามาทางนี้นะ เฮ้ยแต่เราส่งสัญญาณได้ทุกคน <laughs> ซอมบี้ว่ะ แบบเป็นการส่งเสียงให้มันรู้ว่าเราอยู่ไหนอย่างเงี้ย เฮ้ยมาแล้ว เราจะตายก็ได้นะ <laughs> อะไรวะไม่เจอจริงๆเหรอ จังวันนี้โอ้โหไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย ไฮไลท์อะ อีกแล้ว อย่านะ อย่ามา โอ้ โหไม่น่าเลย เฮ้ยเขารู้แผนที่หรือเปล่าเดี๋ยวนะ นั่นไง นั่นมา นั่นมาอยู่ไหน เอาชั้นบน นั่นมา นี่ไงจุดที่เราซ่อนโอ้โหโคตรเนียนอะ เนียนไปแล้วคนหนึ่ง โอ้โห เสียดายจริงๆเลย ตัวคาบลอยได้เหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ เขาก็บอกอยู่แอนดี้ไซด์กับบล็อกคอร์ด โอ้ตรงนี้ถ้าเรามาซ่อนตรงนี้โอ้โหน่าจะดี part หน้ากันนะทุกคน ถ้าใครอยากให้เล่น มินิเกมนี้ก็ คอมเมนต์มาเยอะๆนะ เฮ้ยแต่ตรงนี้น่าสงสัยจริงๆใช่ไหม คอร์สเนี่ยบล็อกแอนดี้ไซด์เนี่ย โอ้มันถ้ามันจะเนียนตรงนี้มันเนียนได้เลยนะเนี่ยโอ้โหบล็อกมันเยอะมาก เนี่ยอย่างเงี้ยโอ้เยอะจริงๆอะ อะไรเนี่ยโอ้ติดบล็อก โอ้ตรงนี้มันน่าเนียนจริงๆนะเนี่ย เนี่ยโอ้โหเนียนได้ง่ายเลยเนี่ย โอเค เหลืออย่างละบล็อกแหละ นั่นไง ตายซะเอา นั่นมา อยู่ไหน โอเคเหลือบล็อกเดียวสินะ แต่ก็ไม่ทันนะ <laughs> ไม่ทันเลย ไม่ทันจริงๆเลย และก็ไม่มีชื่อเราอยู่ น่าเสียดายจริงๆ โอเคจะว่าไปเนี่ยแบบนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเป็นเซิร์ฟเวอร์นี่ป่ะไม่ใช่แบบ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับก็ ถ้าใครอยากเล่นให้ผมเล่นมาเล่นอีกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะแบบมัน แต่ว่ามันอาจจะน่าเบื่อไปหน่อยตอนที่เราแบบซ่อนอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าถ้าทุกคนหาก็อาจจะน่าเบื่อน้อยกว่าอย่างเงี้ย คือถ้า ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงให้มันสนุกนะแต่ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับถ้าใครอยากให้เล่นก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายแล้วครับ
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.